ตอนนี้นะคะพื้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะชุมชนสองฝั่งแม่น้ำป่าสักนะคะก็ได้รับผลกระทบหนักค่ะหลังจากที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพิ่มการระบายที่ 1,200 ลูกบาศก์เมตรค่ะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะเพิ่มการระบายน้ำ 1,200 ลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 107.01 ระดับ กักเก็บสูงสุดที่ 960 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งปริมาณน้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำจะอยู่ที่ 117.92 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันระดับการระบายน้ำนะคะจะอยู่ที่ 104.27 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะซึ่งหลังจากการเพิ่มการระบายเป็น 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ถือว่าติดต่อกันเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะส่งผลให้พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำป่าสักที่อยู่ทางด้านหลังเขื่อนค่ะก็ถูกน้ำท่วมอย่างรวดเร็วคือที่อำเภอวังม่วงมากกว่า 10 หมู่บ้านแล้วก็รวมแล้วนะคะกว่า 100 หลังคาเรือนด้วยกันล่าสุดน้ำในแม่น้ำป่าสักช่วงอำเภอเมืองสระบุรีก็ได้เอ่อล้นเข้าท่วมตำบลปากเพรียวท่วมสะพานดำทางเข้าศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีค่ะชุมชนเขาคูบาชุมชนวัดศรีบุรีรัตนารามและชุมชนดาวเสด็จ ด้านการช่วยเหลือทางผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีค่ะก็ได้สั่งให้ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เร่งให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเบื้องต้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้ระดับน้ำก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆมีพื้นที่ถูกน้ำท่วมเพิ่มขึ้นประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเริ่มมีปัญหาด้านน้ำกินน้ำใช้มากขึ้นด้วยค่ะ